สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องมนิสา แก้วดีพี่น้อง สวัสดีตอนใดก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง บ่แม่นบ่าย 3 แล้วบ่ อากาศครึ้มในมื้อนี้พี่น้อง วันนี้บ้านน้าแป้งฝนตกแล้วนะคะ อากาศดีได้มื้อนี้ อากาศดีบ่มีแดด ลมวอยๆ เข้าสู่ฤดูการทำนาแล้ว ฝนตกใส่ข้าวละพี่น้อง เห็ดสิได้ออก หน่อไม้สิได้เกิดละ อากาศครึ้มเมิดมื้อ ฝนแท้ๆ ฝนก็หากะหยุด บ่แม่นสิมาอีกแล้วบ่นี่ คือครึ้มแท้ โอ้ย ดอกอันนี้ ดอกซากุระ พี่น้องเบิ่งดอกซากุระ ยายแม่นบ่ดอกซากุระ ดอกซากุระเมืองไทย ซื่อมันซื่อหยัง พญาเสือโคร่ง <laughs> พญาเสือโคร่ง ดอกงามงาม พาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย หลังฝนตก อยากได้แบบนี้จักอาทิตย์หนึ่งเด้ เบิ่งผักอันนี้ยายกะ ผักขะแยงนายายกะงามเขียว ฝนได้อาทิตย์หนึ่งนี่ โอ้ย ได้ตกกากันแล้วนี่ เบิ่งคุณยาย เบิ่งคุณยายเฮ็ดหยังน้อ สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง
มื้อนี้คุณยายพาเฮ็ดงานเบามื้อนี้ ฝนตก
เอาเครือดอกขจรขึ้นค้างพี่น้องเอ้ย กระโพดเอาขึ้นขี้คร้านขึ้นเอง ได้มาจับขึ้น ได้มาเอาขึ้นเลยพี่น้อง ดอกเป็นลายแท้พัดบ่ขึ้นค้างพี่น้อง
กองอันเยอะทางใต้บ่ยาย
มันลามไปติก ลามไปตามขี้ดินพุ้น เพิ่นบ่ขึ้นพุ้นนะ มีแต่เครือมันบ่ขึ้นค้าง มันก็เลยดอกมันบ่งาม มันบ่ขึ้นค้าง ดอกไม่สวยจ้า ต้องเอาพาขึ้นค้างเอง
เฮ็ดค้างให้ก็บ่ขึ้นพี่น้อง
อยากให้มาดูแล เพิ่นต้องการความดูแลก็เลยมาดูแลเพิ่นเสียมื้อนี้
หอยมื้อใดมื้อใดก็ย่างผ่านเนาะ มาเราก็น้อยใจตัว
ดอกมันเป็นดกแท้พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะเป็นจุก
เป็นจุกเป็นจุกเนาะยาย
พุ่นน่ะ มันหายังบ่ใหญ่ พอดีพอดี
กำลังพี่น้องเอ้ย ผลผลิตคุณยาย
เป็นจุกเป็นจุก
ทยอยออกแต่ละอย่างแต่ละอย่าง อันนี้ดอก
เด้อพี่น้องบาดนี้หั่น
อันนี้ดอก
เอาขึ้นค้างแล้วมาเบิ่งจักอาทิตย์หนึ่งเด้อบาดนี้
เบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งนี่ ดอกขจร ทอดใส่ไข่ นึ่งใส่ปลา ผัดน้ำมันหอย
แซ่บ เฮ็ดหยังก็แซ่บ
หอม
เฮ็ดหยังก็กินก็แซ่บพี่น้องเอ้ย อัน ยายกายไปกินอยู่ร้านอาหารรสแซ่บหลาย ไปหาซื้ออันเครือมันมาปลูกไว้บ่ค้าน
ผู้ใดมีพันธุ์แปลกๆอันเมล็ดแปลกๆก็แนะนำคุณยายเด้อพี่น้อง ถ้าเห็นว่าเออสวนคุณยายยังบ่มีตัวนี้ก็แนะนำคุณยายโลดคุณยายสั่งปั๊บ
ยายมักของแปลก
<laughs>
ยายมักของแปลก
เออ
ยายสายอนุรักษ์ได้พี่น้อง อนุรักษ์ทุกอย่าง อันยังบ่มีในสวนหา
แลกเปลี่ยนกันกับคุณยายก็ได้พี่น้อง
คุณยายชอบ
อยากได้อันนี้ของอันแม่ประกาย เออเอาอันที่แม่ประกายยังบ่มีมาให้คุณแม่เฮาก็แลกเปลี่ยนกัน
แม่น แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน บ่ขึ้นค้างก่อนพี่น้องเอ้ย ดอกเต็มนึงผัดบ่ขึ้นค้าง เออไปขึ้นค้าง คือขี้ค้านขึ้นค้างแท้คุณนะเครือละเต็มนึงคุณนะดอกมันไปจุกไปจุกอยู่
ขจรหมดละพี่น้องนี่ฮะ ดอกขจรทั้งนั้นเลย
ขายดีเลยพี่น้องเอ้ยขายดีจ้า
ขายเป็นโลบ่ยาย
เด้เฮ็ดถุงละ20 บาท
คุพี่สังอันนี้อ้า <laughs> เอาอึ่งมาแตะสิได้ยาย
เอาเลาะแถวนี้
โอ้เก็บฮอดอึ่งได้เดี๋ยวนี้จะเอาไปสิได้
ฝนตกมันออกมาเก็บซื่อๆนี่แหละ ฝนตกพี่น้องเอ้ยมันละออกออกเลยก็เลยเก็บมันเล่นซื่อๆนี่แล้ว
มันดีใจฝนตก
เออบ่ได้กินดอกพี่น้อง เก็บอันมามันเล่นซื่อๆว่าสิมาเก็บมาให้ละลินเบิ่งค่ะละลินบ่ออกมา
ฝนตกพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวละลินจะได้ดูอึ่งอ่าง
เขียดกบเขียดฮ้องละเบิ่งรถมาแรงนี่
ละลินพอบ่ออกมาก็เลยเสียไปปล่อยลงสระพี่น้องเอ้ยมื้อแลงให้เพิ่นไข่ให้เพิ่นไข่ให้เพิ่นได้หลาย
ฝนตกก็มีอึ่งมีกบมีเขียด พี่น้องเอ้ยพ่ออยู่พ่อเสาอยู่
ๆต่อไปมันจะได้ขยายอยู่ในสวน
อีสานบ้านเฮา
สิเฮ็ดฟาร์มอึ่งพี่น้องเอ้ยให้มันหลายๆซะก่อน
โอ้จักทีละคนนะ
เครือมันพันกันมุนอุยปุยอยู่
มันนี่อากาศดีพี่น้อง อากาศดีมันสิมาอีกแล้วเนี่ยยายเนาะมาแรงเบิ่งผู้ตั้งขาวคึมอยู่
นะนั้นนะไปโลด
ดีอย่างยายบ่ได้ให้น้ำพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมื้อนี้นะสบายบ่ได้
สะใจเมื่อวานยังจมอยู่อันมักนาวทางใต้พนเหี่ยวนี่พี่น้อง ก็ว่ามื้อนี้สิว่าสิลงมาอันเอามักจกมาขุดลองให้น้ำลงไป ฝนผัดตก โอ้ย
ยายไปเบิ่งมากอันมากมะละไปมากมะละขาวพวกเงือกอยู่มื้อนี้
ฝนดีใจนำต้นไม้ต้นหญ้า
มากมะละคุณยายบ่ได้เก็บขาวพวกเงือกอยู่พี่น้องเอ้ย
เพื่อเก็บมื้ออื่นถ้าฝนตกยายก็บ่ได้ไปตลาดอีกของกะค้างอีก
เยี่ยมแล้ว
เอาไปเทื่อนึงให้มันหลายๆแล้วเนาะ มะละกันต้องเอาออกซุมื้อพี่น้องเบิ่งผู้ อ๋อ ดอกขจรพี่น้องเอ้ย กำลังขึ้น มันหัดกองอยู่ขี้ดินทองหลาย
กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย
บ่จับขึ้นก็บ่เห็นดอกมันนี่ บัดนี้จับขึ้นโลดเบิ่งผู้ เฮ็ดกักสากอยู่
ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จักหน่อยนี่ อีกจักอาทิตย์หนึ่งนี่เป็นพวงเป็นพวงอยู่นี่ ดอกขจร ดอกขจรพันธุ์ใหญ่เด้อพี่น้อง อันนี้นะ ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บแซ่บ ขอนแก่นบ่ได้นี่ เครือมันนี่นะ บ่ได้ซื้อมาแต่ไกลได้นี่นะ ไปเห็นอยู่ขอนแก่นก็เอามาแต่ขอนแก่นพี่น้อง
ไปดูงานทางใดก็ซื้อมาทางนั้นเนาะ
ไปดูงานทางใดก็ซื้อมาทางนั้น
ไปเบิ่งงานดุพี่น้องยาย เกษตรกรเรียนรู้ เกษตรกร
ความรู้มันบ่มีอันที่สิ้นสุด ไปเรียนไปเรื่อย
ๆ เศรษฐกิจพอเพียง
เฮ็ดไปเรื่อยๆ เรียนไปเต็กพี่น้องเอ้ย แนวใดบ่เป็นก็ไปเรียนใหม่
เบิ่ง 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 กะปิน้ำปลากลับแม่ แล่นตามตาแล้ว
เออ ผู้อยู่กลางคืนก็ขึ้นเป็นผู้เปิ้นนอนนำตาผู้ มันแต่บ่นอนอยู่สวน
เออ เบิ่งผู้ไปละผู้
ว่าเอามาเฝ้าอันเฮือนผัดซับไปนอนนำตา
เอามาเฝ้าเฮือนยายผัดไปอยู่นำตา
มันแต่บ่นอนนำ ไปอันอยู่กับตาเซ้ย ดอกมันลามไปตามขี้ดินนี่แหละเนาะ มันเฮาบ่เอาขึ้น ว่าเขามาอึบมาสุดท้ายเอาขึ้นไป เอาขึ้นดำน้อยนี่ เอาขึ้นมา
เอาละ เอาขึ้นแล้วมันก็แตกออกอีก
บ่ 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 เอาบ่ เอาขึ้นหมด
ถ้ามันขึ้นก็งามเป็นค้างคืออันหมากมะละนี่พี่น้องมึงนี่ ทางนี้งาม มันพันต้นไม้ขึ้น นี่ไงกระจุกนี้สวย นี่พี่น้องเบิ่งนี่ ดอกขจร
ใครได้ก็ส่งให้ได้เด้อ ดอกขจรนี่นะ
ดอกขจรก็ส่งได้ เอาไปเพาะชำเอง
แล้วเป็นถุงก็มีอยู่พุ่นเด้ ถุงที่กาแล้วนะ
เอาไปเพาะก็แป๊บเดียวได้ยาย เฮาเสียบอันนี้ลงฮะ
เออ
เฮาเสียบอันก้านกิ่งมันลงต้นลงดิน
มันจะได้อันแบบเป็นถุงแล้วติดแล้วก็มันมีอยู่ ยายซ้ำไว้ในอันนั้น
ของในสวนส่งได้พี่น้อง ก็มี FC ถามเข้ามาว่าค่าส่งอยู่บ่ คุณยายก็ส่งคือกันจ้า ติดต่อเข้ามาเลย
ส่งได้หมดคุณยาย
ค่าใหญ่คุณยายก็ส่ง
ส่งได้หมดเลย
ของในสวนส่งได้หมด ถ้าอันไหนมันส่งได้
อันบ่ได้แต่ FC ประเทศลาวนั่นแหละ ถามเขาแล้วว่ามันส่งบ่ได้
บ่ยาย เอา ยายบ่ไปถามเบิ่งอันคนส่ง
ปลายทาง ถามเก็บปลายทางว่าส่งไม่ได้ ว่าซั่น ต้องส่งเงินไปสนอกสนีโอนเงินมา
เออ โอนเงินได้ โอนเงินมาให้ละ อันของสิไปตามไปรษณีย์แม่นบ่ ส่งได้อยู่พี่น้อง ฝั่ง FC ฝั่งลาว โอนเงินมาให้คุณยาย แล้วก็คุณยายก็สิส่งของ แต่บ่ฮู้ว่าจักมื้อมันสิฮอดเนาะยายเนาะ
จักแล้ว
เพราะว่าฝั่งลาวเฮาบ่เคยส่งของ
FC ประเทศลาว ถามเก็บปลายทางแล้วเขาส่งไม่ได้
เขาก็ยากคือกันเนาะ
ขายดีแท้ๆ พี่น้องเอ้ย ดอกขจรที่ตะบ่ไป ขายดีคัก แป๊บเดียวหมดละ บ่มี
มันหาบ่มีฮอดของขาย ของใหญ่บ่ทัน
มันเบิดแล้ว ขึ้นค้าง ขึ้นค้าง 2 อาทิตย์คือค้างเก็บขายแล้วนี่พี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ 2 อาทิตย์
เก็บของบ่ทันพี่น้องเอ้ย
ติดตามว่ามันจะได้ขายอีหลีบ่ 2 อาทิตย์
ได้ขายโพดยายเอ้ย ทางพี่กะ <laughs> เบิ่งผู้ อันนี้หาบานละคุณยายเนาะ เพราะว่ามันอยู่ขี้ดินคุณยายบ่เห็นพี่น้อง โอ้ย สวยค่ะ
ตามขี้ดินมันก็บ่เห็นแล้วเนาะ
ดอกขจรคุณยายกำลังขึ้นเลย แฮ่งได้ฝนบัดนี้ยายเอ้ย
เออ ถึกน้ำฝน
เอ้ย ถึกน้ำฝนบัดนี้คักปานหยัง
น้ำบ่พอ บัดนี้ได้น้ำฝนแล้วเบิ่งเอาโลดดอก
ข้างหลังพัดป่าข่ายักษ์ได้พี่น้อง ป่าข่ายักษ์ ป่าข่าใหญ่ โซนนี้จะเป็นป่าข่ากับดอกขจร ต้นมะฮุ่งก็กำลังสิเป็นหมาก ควายให้มากินของยายนี่ น้องสายเลี้ยงควายพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเลี้ยงควายดอก ปล่อยควาย ถ้าเลี้ยงควายมันบ่กินดอก เอายาย อันมะระบงนี่ก็ขึ้นละได้นี่ บงยายเผานี่ มะระเกิดละพี่น้อง ปีที่แล้วหัน ปีที่แล้วอยู่บงนี่เนาะยายเนาะ ปีที่แล้วหาค้างมะระยายบงยายเผานี่ละพี่น้อง มันก็เลยขึ้น เดี๋ยวจะให้คนงานมาทำค้างตรงนี้ได้แล้ว มันเกิดแล้ว มะระบ่ได้เก็บแค่มื้อนี้บ่ยาย โอ้โห วันนี้ไม่ได้เก็บนะคะเนี่ย วันนี้ยังไม่ได้เก็บมะระ ไปตลาดบ่ได้จ้ามื้อนี้ ฝนตก มื้ออื่นถ้าฝนตกก็ไปบ่ได้อีกพี่น้อง พาย่างเลาะย่างชมสวนคุณยาย คุณยายก็ว่างวันนี้ฝนตก อากาศดีดีพี่น้อง อยากได้แบบนี้จักอาทิตย์หนึ่งเด้ สิพาพี่น้องไปหาหน่อไม้เก็บเห็ด หมากหุ่งกำลังสิงาม หมากหุ่งกำลังเป็นหมากพี่น้อง ใบโหระพางามงาม ใบโหระพา แปลงโหระพาได้นี่พี่น้อง สวย สองสามแปลงนี่โหระพาหมดเลย ยาย ให้ควายกินมันยังแตกหลาย พี่น้องเบิ่งนี่ต้นมะฮุ่งยายนี่ มันใหญ่ขึ้นมาแล้วควายกินหาอันกินยอดมัน บัดนี้มันแตกให้สี่พู้น ฮะ ดีกว่าควายบ่กินแล้ววะเนาะพี่น้อง แตกสี่ลำเลยควายกิน <laughs> นี่พี่น้อง โอ้ยเนาะ มะละสะอ่อนเด้ เบิ่งพู้น สะอ่อนมะละคุณยายเด้ มื้ออื่นมื้อฮื้อพุ้นละยังได้ส่งตลาด งามงาม ยาย อันนี้พ่อเอาแล้วเด้อนี่
เออ ไปตลาดมาก่อน เอาไปยัง กินบ่ เอาเถอะนะ
บ่ยากเนาะพี่น้อง ของหันยากหันบ่ยากดอก แล่นลงมาแล้วก็ได้กินโลด หน่อไม้คือกัน เบิ่งโลด หน่อไม้ยายสิเกิดบัดนี้ เบิ่งคุณยายสางยังไง สางอย่างใหญ่เลย
ขึ้น ต้องเอามันขึ้นแล้วเนาะ เป็นดอกเก็บยาก มันพันกัน
คุณยายพี่น้อง คุณยายเอามืออันดอกขจร
ดกแท้ๆ พี่น้อง เป็นจุกเป็นพวงอยู่
มันบงบ่เห็น มันอันบ่เห็นเบิ่งพู้น คักแท้ ดอกขจรพี่น้องเอ้ย ตาสะออนพี่ยายพี่ พี่ พี่
เป็นจุ่มเป็นพวงอยู่เลยพี่น้อง มันเป็นพันธุ์ใหญ่แล้วอันนี้นะ พันธุ์ใหญ่จ้า ใครอยากได้
เอาคือบ่เก็บเอาให้มันหมดซะยาย <laughs> ยายยังเอาไปให้ไปสั่ง <laughs> มีแล้วก็บ่อยากพี่น้องเอ้ย
คนเนาะ อึดแล้วบ่อยาก คันอึดอึดแล้วยากยาก คันมีกินแล้วบ่ยาก คันบ่มีแล้วแซ่บ
น้าแป้งขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ของคุณยายด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย